กาแฟร้านนี้อร่อยมาก เข้มข้นมาก ไอสั่งคาปูชิโน่แล้วก็บอกว่าให้เอาแบบแบบเข้มข้นเลยนะคะ ไอไปเสียเงินอีกแล้วนะคะ มันคือถาดนะคะ ตั้งแต่มันออกคอลเลกชันมาแรก ๆ เลย มันไม่มีการแบบไม่ได้ set limit ไว้นะคะ ถูกคนที่มาคนแรกอะเหมาหรือซื้อไปเยอะๆ
Vill du ha såna byxor som han har?
อ๋อสี่แยกตรงนี้มันเป็น Det var min skola där borta.
Vill du ha såna byxor som han har där?
Vilken byxor?
Han till höger där borta.
Han till höger. Jag ser inte. Var det han som väntar?
Ja.
Nej, jag ser inget.
Trasiga.
Vad menar du? Var det jeans?
Ja.
Nej, jag ser inte. Var är han? โอ้ครัวซองร้านนี้คือแบบอ้วนมากเลย คาปูชิโน่รสเข้มข้น Vad har du då?
Eh, kaffe.
Choklad?
Ja, ja, ja. Choklad från Ecuador tror jag det var.
ว้า
sjuttio procent.
ว ทุกคนไออยากจะบอกว่ากาแฟร้านนี้อร่อยมาก เข้มข้นมาก ไอสั่งคาปูชิโน่แล้วก็บอกว่าให้เอาแบบแบบเข้มข้นเลยนะคะ คือกาแฟหอมมาก หอมตั้งแต่แบบเดินผ่านผ่านไปหน้าร้านนะคะ ต้องเดินกลับมาชิม อืม อร่อยมาก ทุกคน ชอบ อืม ชอบมาก ๆ นี่ มาชิมอันนี้กัน อืม อืม อร่อย
Oj. Very nice.
อืม Vill du smaka så?
Arroj.
Hur många poäng då?
Ja, ska vi säga sju?
Nej, måste vara åtta, nio då.
Det är mörk choklad så det är, den är inte så söt. Men det är helt okej.
Ja, det ska vara så. Inte för söt. Det är bra. Men jag gillar mest croissant. Och kaffe. Kaffe är bäst. โอ้ ตึก สูงไปอีก วันที่แดดสวย ตอนนี้กลางแดดนี่ขึ้นมาสิบองศาแล้วนะทุกคน แต่ว่าในร่มนี่โห หนาวจนแสบตา หนาว หนาวเย็นนะ ความแดดทุกคนดู สุด
Oh.
พี่ขุน gillar du april?
Ja, det gör jag. April är bra.
Det, det gör inte jag.
Men augusti är bäst.
Ja.
Juli är näst bäst.
Juli, augusti är bäst.
September är trea.
Ja.
Juni fyra. Maj femma. April sexa. Oktober sjua. Eh, mars åtta. Sen kommer de tre tråkiga. Det är december, januari, februari. De är mörka och kalla.
Okej.
Så är det i Sverige.
Inte olyckan. เขาบอกว่าให้เบี่ยงเส้นทางมาทางซ้าย เกิดอะไรขึ้น น่าจะเป็นการซ่อมถนนหรือว่าทำอะไรสักอย่าง
Ja, var ska han?
Vet inte. Ser du? มาถึงบ้านแล้วนะคะ หิวโซเลย แต่พี่ขุนมีอาหารนะคะ อาหารเที่ยงก็คือจะเป็นผัดเอ่อผัดหมูพริกแกงใส่บวบฝรั่งนะคะ มีกล่องเล็กอีกนะคะ เพราะนั้นพี่ขุนมีอาหารแล้ว แต่ของไอ่ก็คือเมื่อวานไปซื้อไก่ เค เอฟ ซี หลังจากเลิกงานเนาะ ก็เดี๋ยวไอ่จะอุ่นไก่ เค เอฟ ซี ในตู้ตู้อบนะคะ เตาอบแล้วก็ไอ่จะตำส้มตำค่ะทุกคน กำลังแบบว่าอื่นๆกับอากาศที่มันหนาวๆข้างนอกนะคะ แต่ว่าวันนี้มันแดดสวยมากเลย ไอ่อะเสียดายจริงๆเลยอยากชวนพี่ขุนไปเก็บกระเทียมป่านะคะ แต่พี่ขุนก็ต้องทำงานนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันจันทร์เนาะทุกคนดูแดดดิ สุดยอด ไอ่ก็แวบเข้าไปซื้อของร้านคนเวียดนามนิดหน่อยนะคะ พอดีไปดูคลิปครัวยายหนิงไง ยายหนิงแกงขนุนก็อยากกินแกงขนุนตามยายหนิงนะคะ ก็ไปเอาขนุนขนุนใน ในกระป๋องนี่แหละค่ะทุกคนเนาะ แล้วก็ไปได้มะม่วงเปรี้ยวมาค่ะ <laughs> นี่ แก้อื่นแก้มึนได้นะคะ แล้วก็เดินผ่านร้านดอกไม้นะคะ ได้ดอกไม้มาสองชนิด กระถางนะ อันนี้เป็นกระถาง ทำงานร้านขายดอกไม้ในอีเกีย แต่ว่าไปซื้อดอกไม้จากที่อื่นมา ก็ถือว่าอุดหนุนกันไปค่ะ เราไม่จำเป็นต้องอุดหนุนเฉพาะบริษัทที่เราทำงานอยู่เนาะ นี่ค่ะทุกคน มันคือดอกไม้ช่วงหน้าฤดู สปริงเนี่ยค่ะ ตัวนี้ดอกไม้ตัวนี้มันจะมีสีเหลืองนะคะ คือดอกไม้ของพ่อนั่นเองนะคะ ทุกคน ตัวนี้ เอ่อมันจะบานช่วงเทศกาลกินไข่ เทศกาลอีสเตอร์นะคะ ไอก็เลือกตัวที่ยังตุมๆอยู่นะคะ ที่หน้าบ้านก็มีนะคะ แต่ว่าน่าจะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งสีเหลืองเช่นกัน เดี๋ยวตัวนี้ไอจะใส่กระถางไว้ เอาเจ้าตั้งไว้ที่โต๊ะทานข้าวนี่แหละค่ะ แล้วก็ อืม เดี๋ยวนะ มันเป็นดินนิดหน่อยทุกคน เดี๋ยวนะ ไอ้ก็ อีกดอกหนึ่ง เดินผ่านร้านดอกไม้ พี่พอดีพี่ขุนเขาไปซื้อเลนส์กล้องค่ะ วันนี้เขาไปซื้อเลนส์กล้อง เราก็ตามเขาไปด้วยกะว่าจะไปถ่ายรูปดอกไม้ แต่ว่าดอกทิวลิปมันยังไม่บาน แล้วมันก็จะมีดอกบัวดินน่ะ ที่ไอเคยไปถ่ายมาแล้วนะคะ ดอกบัวดินอาทิตย์นี้เริ่มจะแบบล้มๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สงสัยมีคนแบบเข้าไปเหยียบแบบว่าไปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ค่อยสวย ไอก็เลยไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะคะ แต่ว่าไอเดินผ่านร้านดอกไม้ทุกคนดูสิ ดอกทิวลิป ที่กำลังเริ่มบานนะคะ มันมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ ดอกนะคะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบ ดอก แล้วก็ mix สีมาด้วยนะคะ แล้วก็เป็นพันธุ์ที่แบบกลีบซ้อนๆกันอย่างนี้นะคะ ทุกคนดู ซึ่งปกติแล้วที่ร้านขายดอกไม้เนี่ย คือย่านเนี้ยมันจะอยู่ในย่านที่แบบเป็นใจกลางเมือง เพราะฉะนั้นค่าเช่าที่ก็จะแพง เขาก็จะขายดอกไม้แพงนิดนึงนะคะ เอ่อ ตัวนี้นะคะ ถ้าเขาขายราคาเต็มๆเนี่ยคือ คือแพงมากทุกคน ช่อหนึ่งอ่ะเกือบสองร้อยโครน ช่อหนึ่งถ้าเขาขายเต็มราคาเนี่ยคือหนึ่งร้อยหกสิบเก้าหรือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าโครนนะคะจำไม่ได้ แต่เขาลดราคาเหลือสี่สิบเก้าโครน เพราะว่ามันมันบานแล้วทุกคน แต่คิดว่า มันจะอยู่ได้อีกหลายวันนะคะ พอดี เมื่อวานที่ไอทำงานอ่ะ ไอได้ดอกไม้มาช่อหนึ่งค่ะ สีเหลืองนะคะ อันนี้ก็เข้ากับเทศกาลอีสเตอร์นะคะ แต่ว่าได้มาช่อเดียวมันก็ไม่เต็มไงทุกคน อันนี้ซื้อจากซื้อจากอีเกียนะคะ ไอก็เลยจะเอามาผสมกันนะคะ แต่ว่ารู้ไหมว่าเวลาเราซื้อดอกทิวลิปมา เราจะต้องแช่ในน้ำเย็นก่อนนะคะ น้ำเย็นจัดเลยนะคะ แช่ลงไป โดยที่ยังไม่ต้องเอาถุงพลาสติกออกนะคะ แช่ลงไปอย่างนี้ก่อน แช่ไว้หนึ่งชั่วโมง แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาจัดการมันอีกที เดี๋ยวไอจะเปิดน้ำก๊อกเย็นๆเลยนะคะทุกคน เอาลงแช่ไว้ก่อน หนึ่งชั่วโมงค่อยว่ากัน ส่วนตัวนี้ กระถางที่เอามาจากบ้านย่านะคะ เช็ดฝุ่นก่อน เอากระถางนี้มาใส่ อ๋อ นี่ อันนี้ได้ค่ะ พอดีเลย ก่อนที่จะไป เตรียมอุ่นกับข้าวนะคะ ทุกคน จะให้ทุกคนดูนะคะ <laughs> ไอไปเสียเงินอีกแล้วนะคะ มันคือสิ่งนี้ทุกคน มันคือถาดนะคะ ถาดรองแก้วรองอาหารนะคะ ทุกคนแบบเอาไปเอาไว้แบบถาดที่เราเอาไว้ใส่ไปเสิร์ฟอะทุกคน ตัวนี้มันเป็นคอลเลกชันนะคะ เดี๋ยวขอนั่งแป๊บหนึ่ง มันเป็นมันเป็นคอลเลกชันของที่ที่อีเกียผลิตร่วมกับ ร่วมกับแบรนด์แบรนด์สินค้าแบรนด์หนึ่งนะคะ เดี๋ยวไอจะขึ้นชื่อให้เนาะ
คอลเลกชันนี้เรียกว่า บัสตั๋ว ซึ่งเป็นการร่วมทำงานกันของอิเกียและมารีเมกโกะค่ะ
นั่นแหละ แล้วมันเป็นคอลเลกชันที่แบบว่าเวลาผลิตออกมาเนี่ย ผลิตมาแค่ไม่เยอะ สมมุติว่าลูกค้าเนี่ยเขามองเห็นว่าของมันจะเข้าวันนี้ทุกคน คนที่เขาอยากได้คอลเลกชันนี้เขามารอดักตั้งแต่ตอนเช้านะคะ ห้างเปิด สิบโมงเขามารอ แล้วบางคนน่ะซื้อไปแบบซื้อไปหมดเลย สมมติเข้ามาแค่ สามสิบ สามสิบ ถาด สามสิบ ใบ เขาซื้อเหมาไปหมดเลยทุกคน เพราะเขามาคนแรก แล้วคราวนี้ไอ้ก็เลยไปคุยกับทางคนที่รับผิดชอบนะคะ คือที่รับผิดชอบในการขายพวกคอลเลกชันต่างๆอย่างเงี้ย ไอ้ก็เลยบอกว่าเนี่ยมันจะต้องมี limit ไง เพราะไม่งั้นอ่ะคนที่มาทีหลังมา สิบเอ็ดโมงมาเที่ยงเขาก็ไม่ได้ เขาก็เป็นลูกค้าเหมือนกัน เขาก็อยากซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้หัวหน้าคนนั้นเขาก็บอกว่า เฮ้ย ตั้งแต่มันออกคอลเลกชันมาแรกๆเลย มันไม่มีการแบบการบอกลูกค้าว่าให้ set limit ว่าสมมุติว่าหนึ่งครอบครัวเนี่ยซื้อได้ สองสามถาดอย่างเงี้ยทุกคน พอมันไม่ได้ set limit ไว้นะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าพอของเข้ามารอบไหนรอบไหน มันก็จะถูกคนที่มาคนแรกอะเหมาหรือซื้อไปเยอะๆนะคะ ทีนี้ไอจะบอกว่าถามว่าทำไมไอได้มาสองลายนะคะ จริงๆมันจะมีอีกลายหนึ่งเป็นกลมๆนะคะ มันจะมีสีส้มแทรกตัวนั้นก็สวยมากๆ ไออยากได้แต่มันหมดนะคะ ก็ ไออ่ะฝากเพื่อนคนที่เขาเข้างาน ทีหลังไอนะคะ บอกว่าคือวันนั้นไอเข้าเก้าโมงครึ่งแล้วห้างเปิดสิบโมงใช่ไหมแล้วเพื่อนน่ะเขามาทำงานตอนประมาณสิบโมงครึ่งแต่เขาเข้ามาก่อนนะทุกคนเพื่อนจะเริ่มงานสิบโมงครึ่งแล้วเขาเข้ามาก่อนเพื่อที่จะซื้อตัวเนี้ยไอเห็นเขานะคะ ดักรออยู่นะคะ ไอก็เลยบอกเพื่อนว่า มันยังเหลืออีกไหมวิ่งขึ้นไปเอามาให้หน่อยนะคะ คือให้เพื่อนอ่ะซื้อให้นะคะ เพื่อนร่วมงานก็เลยได้มาอย่างละใบนะคะ ซึ่งถามว่าไอ้ตัวสีส้มที่เราอยากได้อ่ะมันหมดนะคะ เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นลูกค้าเอาไปก่อนก็ไม่เป็นไรไอ้ก็เอาสีนี้มานะคะ ทุกคน แล้วตัวนี้ที่ไอชอบมากที่สุดก็คือมันเป็น มันเป็นรูปใบไม้อ่ะทุกคนเนี่ยค่ะ สวยมากคือไอชอบมากนะคะ อยากจะบอกว่าตัวนี้นะคะ เป็นแบรนด์ของอีเกียนะคะ ร่วมออกแบบกับมาริเมโกะค่ะมาริเมโกะนี่มันก็จะเป็นแบรนด์สินค้าที่เขาออกแบบพวกเครื่องครัวของใช้ในในบ้านอะไรของตกแต่งบ้านอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่ง ไอตัวมาริเมโกะนี่มันน่าจะเป็น น่าจะเป็นแบรนด์ของทางฟินแลนด์นะคะ ข้างหลังนี้เขาก็จะมีนี่นะคะ นี่ ซึ่งถ้าเราซื้อ สินค้าที่เป็นของมาริเมโกะนะคะ ที่เป็นสินค้าของเขาจริงๆ ที่เป็นแบรนด์ของเขาที่ไม่ต้องมาร่วมออกแบบหรือมาทำงานร่วมกับอีเกียน่ะ สินค้าเขาจะแพงมากนะคะ พวกอย่างไอเคยไปดูผ้ากันเปื้อนอย่างเงี้ยค่ะ ราคาแบบผ้ากันเปื้อนชุดหนึ่งราคาประมาณ แล้วแต่ลายเนาะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ห้าร้อยเก้าสิบเก้า อย่างเงี้ยนะคะ หน่วยเป็นโครนนะคะ ทุกคนก็ เอา สามจุดสาม คูณเข้าไปก็ เป็นเงินบาทนะคะ ซึ่งถือว่าผ้ากันเปื้อนชุดหนึ่งก็คือแพงมากนะสำหรับสำหรับไอนะ อย่างของไอซื้อผ้ากันเปื้อนทั่วๆไปแพงสุดก็ประมาณร้อยกว่าโครนอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน สี่ร้อยห้าร้อย บาทเงี้ยพอซื้อได้นะคะ แบบรู้สึกว่าไม่เสียดายตังค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นมันเป็นแบรนด์นะคะ มันเป็นแบรนด์มาริเมโกะใครใครเขาก็อยากได้ค่ะทุกคน แล้วมันเป็นคอลเลกชันที่ ไม่ได้มีแบบ ไม่ได้ออกมาวางขายยาวอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นแบบช่วงสั้นๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยหมดเร็วนะคะ เนี่ยแหละ ก็เลยอยากจะเอามาอวด <laughs> คุยซะยาวเลยเดี๋ยวไปเตรียมกับข้าวก่อนนะทุกคน ตัวเองก็เริ่มหิวละ
วันนี้ไอก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกคนขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามแล้วก็รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ